สวนทุเรียนวิวเขา สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มีสวนทุเรียนหนึ่งแปลงวิวเขาสวยทุเรียนสวยสมบูรณ์มีบ้านพักอยู่หนึ่งหลังครับสามารถเข้าอยู่อาศัยได้นะฮะที่ดินของเรานะครับอยู่ที่ตำบลปัทวีอำเภอมะขามจันทบุรีครับเป็นสวนทุเรียนเนื้อที่รวมสองไร่สามงานสามสิบสามตารางวานะฮะเป็นเนินหลังเต่านะครับด้านล่างนั้นจะติดในเรื่องของคลองน้ำด้านหน้านั้นติดถนนลาดยางนะครับใจกลางชุมชนเลยนะครับไฟฟ้าเข้าถึงการเดินทางเข้าออกสะดวกสบายครับทุเรียนที่ทุกคนเห็นกันอยู่นี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะอายุประมาณสัก สามถึงห้า ปีครับทุกคนครับเจ็ดสิบต้นครับทุเรียนนั้นเริ่มให้ผลแล้วนะฮะที่ดินของเรานั้นเป็นโฉนดครุฑแดงโฉนดนสสี่จซื้อขายถ่ายโอนก็ทันทีครับสวนทุเรียนของเรานั้นห่างจากถนนสี่เลนสายสามหนึ่งเจ็ดเนี่ยเข้ามาถึงสวนเนี่ยแปดกิโลเมตรครับห่างตัวเมืองจันทบุรียี่สิบกิโลเมตรครับห่างกรุงเทพมหานครครับสองร้อยห้าสิบห้ากิโลเมตรซึ่งวันนี้สองไร่สามงานสามสิบสามตารางวาเนี่ยเราขายกันยกแปลงที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทราคานั้นยังสามารถพูดคุยต่อรองได้ถ้าทุกคนสนใจครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ หก สาม เก้า เจ็ด เก้า เล่นที่ดินชนะ